กินวิตามินเยอะแยะเลย เพราะว่าไม่อยากแก่ แต่ทำไมร่างกายแย่ลงเรื่อยๆ รู้สึกเพลียจังเลย เราก็ต้องมาดูกันก่อนจ้า ว่าวิตามินที่เรากินในแต่ละวันเนี่ย มันกินเพื่ออะไรบ้าง อย่างแรกเลยให้ชัวร์ก่อนว่าที่มาที่ไปของวิตามินอะเราเอามาจากไหน วิตามินทุกวันนี้ในท้องตลาดมันเยอะมากไปหมดเลยถูกไหมคะ เราต้องมาคัดสรรให้ดีว่าร้านที่เราจะซื้อหรือคลินิกที่เราจะเข้าไปปรึกษาเขาเนี่ยเขาได้มาตรฐานไหมเขามีความรู้เพียงพอแล้วเขามีผลิตภัณฑ์ที่มันได้คุณภาพจริงหรือเปล่า ปัจจุบันการแข่งขันมันสูงของคุณภาพที่มันแบบไม่ค่อยดีมันก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเลือกให้ดี อันดับ2นะคะทำไมกินแล้วมันรู้สึกเหมือนร่างกายมันไม่ได้แบบกระปรี้กระเปร่าหรือสดชื่นขึ้นเลยทำไมมันรู้สึกมันเหมือนเพลียลงหรือว่าไม่เห็นเปลี่ยนแปลง ก็เพราะว่าเราอะไม่รู้ไม่เข้าใจในการเลือกวิตามินให้เหมาะกับร่างกายไง เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เรามีกินวิตามินไม่ตรงจุดมันก็ไม่เกิดประโยชน์อยู่ดี ที่สำคัญยังเหลือของเสีย ร่างกายก็ต้องขับของเสียออกเพิ่มขึ้น กลายเป็นทำงานหนักกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นประโยชน์ก็ไม่ได้ ใช้งานร่างกายเขาหนักขึ้นกว่าเดิมอีก มันก็ต้องเพลียเป็นเรื่องธรรมดาถูกต้องไหมคะ ปัจจุบันนี้ง่ายมาก เดี๋ยวนี้มันมีการตรวจเลือด เพื่อบอกว่าร่างกายเราอะขาดวิตามินตัวไหน ตัวไหนเกินไป ตัวไหนพร่องไป ต้องเติมตัวไหนบ้าง มีให้เลือกได้เยอะแยะหลายโปรแกรมเลยค่ะ มาปรึกษากันได้ อยากกินวิตามิน อยากชะลอวัย อยากชะลอแก่ อย่าทำแบบผิดๆนะคะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำดีกว่าค่ะ